นี่ทีนี้ก็มาเขื่อน แต่ว่าเขาไม่มาตรงวันที่เขาไม่ปล่อยน้ำนะคะเขื่อน ขุนด่านปราการชล ไอ้ที่แกไม่มีคลิปที่ว่าถ่ายเป็นน้ำมาให้ส่งมาให้ฉันหน่อยสิ เดี๋ยวถาม คนที่เพื่อนที่มาด้วยกันก่อน ถ้าเขามีคลิปไอ้นี้ให้ส่งมาให้หน่อย จะเอามาต่อใส่ให้หน่อย เดี๋ยวถามไอ้ทีก่อน นี่นะคะ นี่นะคะวันนี้ต้ม ตำส้มตำนะคะ
ระวังรถ
อันนี้อีกที่หนึ่งนะคะ
เองก็ตามตรงเนี้ยเนี่ยทำคลิป
นี่ไง แกเป็นคนตำฉันเป็นคนถ่าย
อัพปูเสือเลยเอาแค่นี้ฮะ
โอ้เสียเลย น่าเสียดายเพื่อนๆดูสิสวยมากเลย หลายที่ไปหลายที่มากเลยวันนี้ ปกติน้ำเขาเวลาเขาช่วงที่เขาปล่อยมามันจะโอ้โหมายังเยอะเลยนะ เราจะขับรถขึ้นไปข้างบนนนนะ เราจะไปขึ้นไปข้างบน อันนี้คือรับสก๊อก
แกหันไปทางเขื่อนดิ
ปิดชั่วคราว
ปิดวันไหน ปิดข้างบนหรือข้างล่าง อ๋อ เอา อะไรนะ
อ้าวชั่วคราวเขาบอกชั่วคราวเดี๋ยวเขาเสร็จเขาก็จะประกาศบอกเขาบอกเดี๋ยว
อ๋องั้นก็ตาม
เขาบอกว่าทำไมเราคัดกรองแล้วถึงขึ้นถึงปิดอะไรเงี้ยเขาบอกมันมีขบวนอะไรผ่านมามั้งเขาก็ปิดเดี๋ยวเขาก็เปิดให้เรา มา
อ่ะ แกก็มีอะไรจัดผักนี้จัดผัก
จัดผัก ได้ไงก็
ใส่ไอ้นี่ ไม่ใส่เยอะมาไม่เห็นจัดผักสวย
จัดผัก
แล้วก็เวลาเทใส่ไง ก่อนจะถ่าย หั่นเงี้ย จัดผักก่อนเอาหน้าไว้ก่อน
จะรู้ไหมเนี่ยจัดยังไงยายตาก็วางเลยแล้ว ไม่รู้จะ เมื่อยแล้วตำยังไม่ได้ตำเลยตำสิ
อ่ะ
นี่ดูดิ
อันนี้นะ เอาวาง
วางอะไร เดี๋ยวมา
ต้องถือด้วยเหรอ สวัสดีค่ะเอามาเร็วยายตา
เอามาเร็วมาส่องครกหน่อยนี่
นี่สองครกเหรอ
ตากล้ องมาส่องครกดูน่ากินมากเลยอ่ะแม่ค้าสั่งอันนี้คือแบบสั่งตรงมาเลยนะเนี่ยมาตำส้มตำให้กิน แบบว่ากว่าจะได้กินเรา <laughs> หลายที
อันนี้ ต้องอันนี้ค่ะโฆษณาหรือเปล่าเนี่ย
ได้ค่าโฆษณาค่ะ
ได้ไหม นี่นะคะ
บังเอิญเขาไอ้ละมีด บังเอิญเขาปิดถนนพอดีได้กินต่ออีกเนาะ จะขึ้นเขื่อนพอดีเขาปิดถนน
นี่นะ
ก็เลยได้มานั่งตำส้มตำกินต่ออีกโอ้ยน่าเสียดายไม่มีน้ำเดี๋ยวส่งคลิปสั้นๆ มาให้ฉันสักคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะเอามาใส่ว่าตอน
โอ้ย
ตอนอะไรนะ
ลมเย็นเย็น
เขาเรียกอะไรนะ
แซ่บแซ่บแซ่บอ่ะ
ตอนที่น้ำมันเยอะนะมันสวยขนาดไหน อยากให้ฝรั่งเห็นเด้ตอนน้ำเยอะๆตอนเกส่งมาให้ฉันสวยมากเลย
อ่า
ชิมหรือยังนั่น
ชิมเลยยังไม่ใช่เดี๋ยวจ้าชิม แต่ฉันว่าอร่อยนะ
ฉันยังไม่เห็นแกชิมเลย
นี่
โอ้ยนี่มาส่องมาส่องนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่โอ้โหนี่
เฮ้ยหมูยอเราไปไหนวะ
เออหมูยอเราอยู่ในรถ
หมูยอทั้งถุงเลย
อันนี้คือตำแบบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ยเพิ่งจะได้กินไปว่าตำในตำนาน
ยัง ไม่ใช่ตำเครื่องก่อน ขาดอะไร
ขาดความอร่อยปะ
เฮ้ยฉันลืม
ฉันว่ามันเค็ม
อ๋อฉันว่ามันเค็มใส่นี่อีก
เอาเปรี้ยวๆวะ แกลืมใส่น้ำตาลเปล่า
นี่น้ำตาลเนี่ย
เออ แต่อย่าเค็มมากนะไข่มันเค็มแล้วอ่ะ
เออ
เออนะลืมมือยอ
ปูมันเค็มปูเค็มไปปะ
เออ
ต้องอร่อยต้องอร่อย
ไม่เปิดคลิปเปล่า <laughs> เปิดคลิปเปล่าแมว เปิด
เนี่ย มะละกอแดง
มา กินเลยโอ้นี่มะเขือแกใส่หรือยัง
อาใส่
ไม่ค้าดิโอ้ไม่ค่ะ ตำเองเลย
แม่ค้าง่วงแม่ค้าง่วง
ไม่น่าล่ะ
เออง่วงแม่ค้าง่วง หน้าตาสีสัน
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย โอ๊ยมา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 กินเลยอันนี้ขอกินก่อนนะ แบบหายง่วงเลย
เฮ้ยเอาหมูยอมาก่อนไป
เอาหมูยอวิ่งแมววิ่งปิดคลิปแมววิ่งเอาหมูยอ
ไม่ต้อง
เอาจักจักทีนี้จักพรวด จักมา จักมา หันมาทางกล้องหน่อยเด้อจัก พรวด โอ้โหนี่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  เสียดายมันไม่มีช้อนทองมาครกครกนะ <laughs> ไม่มีช้อนทอง
ช้อนทองยังไงวะ
เฮ้ยไอ้ช้อนทองมาเปิ้ลดี
อ๋อ
น
สีสัน
ี่บรรยากาศ
มาเดี๋ยว โคตรเค็มเลย ปูเค็มอ่ะ ใส่อีกไหม ใส่ แล้วก็
ไม่
เค็มอ่ะ แสดงว่าปูเค็มใส่
ครกที่สองนะคะ
เปิดยังครกที่สองนะคะอันนี้
ครกที่สองอันนี้ตำซั่วเมื่อกี้ตำส้มตำนะคะ
อืม
อันนี้ครกที่สอง ช่วยช่วยช่วยเพราะมันอร่อยเกิน ครกสองนะคะ
เออ
ครกแรกไม่รู้ไปไหนหมดไวมากเลย
โอเค
โอเคชิมชิมชิมเฮ้อุ้ยอย่าเพิ่งจัดก็ได้เทก่อนเดี๋ยวมันจืดหมด
นี่ก่อน อ่ะ
จะเทแล้วยังมาจัดจานอีกอู้เนาะ
โอ้
อันนี้อู้นี่อันเมื่อกี้เหลือแค่นี้เอง
โหอันนี้
เดี๋ยวนี่อันเมื่อกี้ดูดิเหลือแค่นี้เอง
เนี่ยอันนี้ตำหมูยอนะคะ
แบบ อันนี้ตำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหลือแค่นี้อันนี้มาตำหมูยอนะคะ แป๊บเดียวเองหมดไปซะ ครกที่สองเนี่ย
โอ้โห
กินให้มัน
เออ
เร็วมากเลยดูดิอันนี้
มา
มาทีนี้เยตะครกสามเยตะเอง
เออ
สามไม่มีใคร
มะนาวอ่ะมะนาว อุ้ยกระถิน
เอาไว้ให้เยตาใส่นี่นี่ใส่ไปแค่นี้นะ
โอ้
ในเกลือเอ้ยในกระเทียม
เดี๋ยวไปใส่ไอ้นี่นะเค็มมากเลย
เดี๋ยวตำให้กินฝีมือเยตะเคยได้กินเปล่า จะเสียใจ
อ่ะ เปิดยัง
เปิดแล้วคลิปตั้งนานแล้ว อันนี้เยตะตัดเองครกที่สามนะคะครกที่สาม นี่กระถินก็มีนะคะกระถินหลวงพระบางเอ้ยไม่ใช่กระถินอะไรนะ อะไรที่เราเก็บกันนะ กระถินอะไรนะ
ยอใส่
สิ
อุ้ยแคบหมูมาด้วยเด้อแคบหมูอ่ะ <laughs> ไก่ด้วยเด้อ <laughs> แล้วทั้งแคบหมูทั้งไก่ แคบหมูขาดแคบหมูเรายังไม่หมดเลยเหรอ
โอ้โห
นี่
เอ้ารถอยู่ตรงนี้เองโอ้โหขาดอะไรได้หมดเลยทีนี้
เออแคบหมู
อันนี้ไม่ ครกนี้ถ้าเยตาตำไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ เพราะมันแต่ว่ามันก็อาจจะไม่อร่อยก็ได้มันครกที่สามแล้ว เฮ้โอ้ครกสาม ไม่อร่อยมันรู้ไปนี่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  โอ้ย นี่ อันนี้ตำน้อยแล้วครกสามเดี๋ยวมันกินไม่หมดตำนิดเดียว คือแบบว่า อยากโชว์ฝีมือนะเข้าใจไหม
เออยัง
อ้าว บิดใดดัลแกงเลยน้องนะ
แท็กเกตาด้วยไหม
แล้วแต่ก็แท็กเลยดิ
แท็ก
ไลฟ์สดเลยเหรอ
แกมีเน็ตไอ้แกก็ไลฟ์สดไปฉันไม่มีเน็ต นี่นะคะส้มตำ น้ำส้มตำเยตะนี่เด้อ นี่ดูดิดูดิอู้ มากิน ส้มตำ นี่นะคะโอ้โห ทำไมมันน่ากินจังส้มตำเยตะ ไหนไปตรงน้อง มา เออกินตรงนี้มัน กินมีอรรถรสหน่อยกินเมื่อกี้อายเขาคนเยอะ ไหน
สะดวก
ไหนไม่เห็นพูดไม่เห็นจาเลยไลฟ์สดบ้าบออะไร ทำเป็นเปล่า
ตาม
ตามองไม่เห็น ไม่ใช่ด้วย
กำลังไลฟ์อยู่พูดไม่เพราะเลยยก
อะไรนะ
กำลังไลฟ์อยู่พูดไม่เพราะ
พูดไม่เพราะ
กำลังไลฟ์มันหมุน
เราเด็ดมันหมุน
เอาไหมเอาไหมปิดแล้วนะ กำลังแท็กอันไหนดีหาแท็กอยู่อ่ะ
อย่าว่าแต่แกไลฟ์เลยฉันก็เปิดคลิปไว้พูดไม่เพราะเออแล้วแยกย้ายวงกลับบ้าน ขึ้นเขื่อนทีนี้ขึ้นเขื่อนโอ้อิ่มมากเลย อิ่มแล้วนะคะวันนี้ดูก่อนไปทางไหนต่อ